กระดูกจริง
หมดเลย
โอ้ตัวอะไรอ่ะ
หมดเลยลูก
โครงกระดูกใครอ่ะ
มามาแค่เคยเห็นใน YouTube
เคยเห็นใน YouTube เหรอคะ
เขาบอกว่าเขาต้องเอามาต้ม
ฮะต้มอะไร
ต้มเพื่อให้มันกลายเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
หนูอย่าฝังสิเดี๋ยวคนอื่นมองไม่เห็น
<laughs> ฝังให้ด้วยอ่ะลูกบอลของช่อคามอยู่ตรงนี้แล้วนะหมุนเลยครับ อึ๊บเก่งมาก ฮึบ อึ๊บ
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.
แล้วเราก็จะไปโอเดซี่ค่ะภารกิจข้ามดวงดาวไม่รู้ว่าเขามีอะไรให้ทำแต่คนนั่งรอเยอะดีเลยคิดว่าน่าสนใจสุดๆแผนละโผล่หน้ามาครับโผล่แขนมาไหม
มาแค่สุกแล้ว
ช่อคามโผล่หน้ามาไม่ใช่โผล่แขนนี่คือเราเราออกมาจากยานอวกาศนะทุกคน เราอยู่ที่ไหนนี่เราอยู่อีกดาวดวงหนึ่งนะเราเจอสัตว์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
อยู่ดีๆมามาบอกว่าธรรมดาได้
ก็ <laughs> เออไม่ธรรมดาก็ได้ลูกไฮไลท์นะคะ skeleton โครงร่างสร้างเรื่องไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นยังไงเพราะเขาแบบปิดไว้อย่างเงี้ยแล้วก็คิวยาวมากล้อมล้อมอาคารไปหมดเลย นี่ มารอบนี้คิวสั้นแล้ว พอเขาจะปิดแล้วอ่ะให้ทำท่านี้ด้วยให้ทำท่า skeleton นี้ด้วย อ่าไปแล้วค่ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ไปเลยค่ะว้าว
โอ้โหนี่โครงกระดูกจริงนะเนี่ย
โอ้มันอยู่ข้างในนี้นี่เอง
มันเป็นตัวอะไรโอ้โหเพียบเลย นี่ของจริงหมดเลยนะเนี่ยใช่ไหม
เหรอใช่เหรอ กระดูกจริง
หมดเลย
โอ้ตัวอะไรอ่ะโครงกระดูกใครอ่ะ
มามาแค่เคยเห็นใน YouTube
เคยเห็นใน YouTube เหรอคะ
เขาวีริว
เขาวีริวด้วยเหรอลูกเขาให้จับได้ด้วยเหรอ
น่าจะได้
วางไว้ที่เดิมด้วยนะ มาเจอปูด้วยปูแตกไปแล้วด้วยเนี่ยต้องจับเบาๆนะเห็นไหมมันแตกได้เลยอ่ะ จับเบาๆพอแล้วจับให้แตะๆพอแตะๆพอนะลูก
มานี่ปูตายแล้ว
ตายแล้วอันนี้คือ โครงของมันเออไม่ใช่คืออะไรคือเปลือกเปลือกของปู
ของแท้หมด
ก็คือของจริงหมดจับเบาๆเลยเพราะว่าไม่งั้นมันแตก
อืม
ก็คือทุกอย่างอะไรก็ตามที่มันเป็นโครงของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเขาเอามา
เขาไปอ่านพิพิธภัณฑ์เขาอะ อ๋อ
นี่ไงนี่ไงป้าเหมือนกับเนี่ย มีกระดองมัน
อันนี้อะไรนะอันนี้หมูกล้วยอ๋อโอเค
ตัวที่เราเอาทิ้งอ่ะเอาทิ้งอ่ะชิ้นส่วนที่เราทิ้งอ่ะมันก็เป็นตัวยึดโครงสร้างมันอ่ะ
มารู้ไหมอันนี้ข้าเคยเห็นใน YouTube เขา เขาบอกว่าเขาต้องเอามาต้ม
ฮะต้มอะไร
ต้มเพื่อให้มันกลายเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ย
อ๋อ แมงกะพรุนไฟ เพียงภูเขาไฟอันนี้เขาจัดเขาจัดหน้าดูจริงนะในนิทรรศการเนี้ย เดี๋ยวมันแตกเนาะเราแตะเบาๆแตะเบาๆ
ได้ แต่ถ้าแตะแรงมันจะ
อ่า
รู้จักไหม มันคือปู หนูอย่าฝังสิเดี๋ยวคนอื่นมองไม่เห็นนะ
<laughs> ฝังให้ด้วยอ่ะ
คนอื่นเขาจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวปูมันตายเอ๊ะ
<laughs> มันตายยังลูกมันตายยัง
ได้เลย
ตายแล้วตายแล้วครับอย่าลืมพูดครับครับลูก
ไม่แค่ปลาหมึกตัวน่ะ ของที่ตายแล้วยังมีชีวิต
หรอ หรอนี่มาพาไปดูคอยีราฟ ไปดูกระดูกคอยีราฟช่อคามมาเร็วนั่นแหละไปดูใกล้ๆเลย
ไดโนเสาร์ได้จริงป่ะ
เฮ้ยจริงเหรอไหนอะวะ อุ้ยป๋าบอกว่ามีกระดูกไดโนเสาร์ด้วยอะอันนี้คอยีราฟจ้ะ สูงปรี๊ดนี่คือคอนะเนี่ย
เขาไม่มีว่า
กระดูกไดโนเสาร์จริงๆเหรอ
จริงๆอันนี้ของแท้นะลูก
ของแท้เลยเหรอ
ส่วนกันต้นขาแม่ไม่น่าสนใจถึงมันเป็นล้านล้านปีแล้วนะ
เออไม่สนใจเหรอเนี่ยงงมากเลยมัวไปดูเปลือกปูกระดองปูอยู่นั่นน่ะ นี่ป๊าป๊าเทียบกับกระดูกคอยีราฟนี่แค่ช่วงเดียวนะเนี่ยใหญ่มากอ่ะดูคอฟ้าก็คอยีราฟดิ กะโหลกศีรษะกะโหลกคนจริงๆเหรอ
สุดยอด เออคนจริงๆนะเนี่ย
ของจริงนะของคนนะ กบกบใช่
ลูกสะบ้า
ตัวสตาฟกับตัวไอ้กับโครงกระดูกของมันฟ้าจับซอกคามนะ
นี่ลูกสะบ้ามัน
ลูกสะบ้ามันเป็นเม็ด
ไม่ไม่ใช่
ของ เขาเทียบให้ดูกับกระดูกเลยไง
เขาเรียกกระดูกลูกสะบ้า
เออกระดูกลูกสะบ้า อยู่ตรงหัวเข่าไม่ใช่หรอ อ๋อเขาเทียบให้ดูว่ามันเหมือนเรือ กระดูกรูปเรือแต่มันอยู่ตรงไหนในชีวิตเราเราไม่ค่อยเข้าใจกะโหลกเงี้ยเทียบให้ดูกับกะลากะโหลก เทียบให้ดูเตาเชิงกรานเนาะ กับกระดูกเชิงกราน ว่ารูปทรงมันจะเหมือนกัน ส้อมจิ้มเนื้อกระดูกรูปง่ามอ๋อ อ๋อมันเหมือนกัน กระดูกขากรรไกรให้ดูนะ ว่ามันก็เหมือนกับกรรไกร โกนทั่งค้อนนะดูใหม่นะ ค้อน ทั่งโกลน ไม่เคยเห็นเลยอันนี้ เพราะมันอยู่ในหูเราอ่ะอ๋อเอาจริงเหมือนนะเนี่ย เหมือนนะลองดูดิทุกคนมันก็เหมือนกับของสามอย่างนี้อ่ะโกลนทั่งค้อน เหมือนจริง เหมือนไหมกระดูกเนี่ยมันอยู่ในหูเรานะกระดูกสามชิ้นเนี้ยลูก
มันร่วงหมดแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ฟันหลุดไปเหลือแค่เท่านี้แล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ เอ่อ กระดูกฟันคนเราก็เหมือนสมมติถ้าแก่หรืออะไรหรืออุบัติเหตุฟันก็หลุดไปอะลูก มันก็หลุดไปตามนั้น
ก่อนฟันเขาหยินมาก
เหมือนหน่อม้าเลยไหปลาร้าอ่าไหปลาร้าเนาะว่าเหมือนไหม เอาไหนอะกระดูกไหปลาร้าอยู่ไหนเนี่ยไหสำหรับหมัก กระดูกไหปลาร้าชิ้นนี้ แล้วมันเหมือนยังไง เหมือนตรงบ่า แข็งแกร่งและเบาอย่างนกอ๋อ เครื่องบินไง มันหนักมากเนาะแต่มันบินขึ้นไปได้ยาบำรุงจากเขากวางอ่อน กระดูกต้นขากับหอคอยเลื่องชื่อไอเฟลเหรอไอเฟลเนาะเขาบอกว่า เอ่อนำความรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติการรับน้ำหนักของกระดูกต้นขาอ๋อมาเป็นการดีไซน์ หมดแล้วใช่ไหมป๊าโอ้ไปเลยไปเลยขึ้นไปเลย กระดูกเชิงกรานสุนัข ว้าวอันนี้ตัวอะไรอ่ะกระโหลกม้า กระโหลกสุนัข ไปเป็นกระดูกของมนุษย์จริงๆนะคะที่เขาบริจาคไว้หมอม้าก็บริจาคไว้แล้วนะให้แบบร่างกายไว้เลยถ้าเกิดว่าไม่มีชีวิตอยู่แล้วเงี้ยก็ขอให้มันได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นเนาะ เรากำลังขึ้นมาข้างบนนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นวิวที่เป็น signature ของงานรอบนี้เลยนะ ข้ามใส่เลยชอบข้ามใส่เลยใส่รูนั้นเลยครับ ใส่เองเป็นไหมเก่งมากอ่ะแล้วมาหมุนหมุน มีเส้นเหลืองเหลืองเฮหมุนเลยลูก น้องหมุนเลยชอบคาม หมุนเลยครับอึ๊บ อึ๊บอีกนิดนึงลูกเย้ เอาชอบคามมานี่เลย โอ้ยมาดูผลงานของชอบคาม ชอบคามมานี่เลยชอบคามชอบคาม ชอบคามครับ มาชอบคามมา station ถัดไปทางนี้ครับ ของชอบคามครับชอบคามมาเลยครับหมุนต่อเลยครับ ลูกบอลของช่อคามอยู่ตรงนี้แล้วนะหมุนเลยครับ อึ๊บเก่งมาก ฮึบ อึ๊บสุดท้ายอึ๊บอีกนิดนึงเย้ เย้มันไปไหนแล้วมันไปนู่นแล้วหมาหมามองไม่ทันเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เก่งมากหมุนหมุนหมุน หมุนเลยหมุนเลย ช่อคามสู้สู้ ไหนมันอยู่ไหนมันมาแล้วช่อคามไปต่อแล้วช่อคามไปต่อเลยสุดท้ายแล้ว อยู่ในกระจกมันสะท้อนอยู่ในกระจกกิ้งลงมาแล้ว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 ลูกนี้ของเรา เย้ ภารกิจสำเร็จเก่งมาก เสร็จแล้วครับคืนพี่เลยครับฝากให้พี่เลยครับขอบคุณครับขอบคุณยังครับขอบคุณทำไงครับขอบคุณทำไงครับทางนู้นครับขอบคุณครับ
Please subscribe and press the bell icon.